ตกแลงมา หมู่เฮาก็มาเฮ็ดนำรถต่อ จนป่านนี้บ่ทันได้เลิกงานอยู่พี่น้อง ชีวิตคนทำงานต้องสู้ต่อไป เป่าคือว่าเป่าหญ้า เป่าหญ้าออกจากช่องลมนะช่องรถ แล้วเราต้องเงียบตลอดได้เพียงแก็บ แล้วแล้วเราต้องเงียบตลอด ของคอยของหมู่คอยถ้าล้างวันอาทิตย์ ขี้เหงื่อเข้าไปในช่องลมรถ เป่าออก ข้อยก็นั่งเฉยแต่เว้ยแล้วข้อยก็ได้บ่แม่นเวียกข้อยเนาะ พุ่นวันอาทิตย์พุ่นเวียกข้อยต้องต้องล้างรถช่วยกันล้างรถวันอาทิตย์อีก มื้ออื่นก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถ มื้ออื่นนี่ดำรถ ดำอีกรอบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันมื้ออื่น โอ้ยเมื่อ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 ย กุบกับกุบกับ แต่ว่าแต่ว่ายามเฮ็ดเฮ็ดไปนำกินดื่มเบียร์ไปนำก็ได้เด้อจ้ะเพราะว่าอั่น เบรกแล้วเราบ่ได้ขับรถแล้วซี้นะ ฮัลโหล มีพนักงานทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน รถของไผของมันคันของไผของมันนะคะบ่ได้ คันของไผของมัน บ่ก้าวก่ายรถของกันและกัน แม่ว่าเครื่องเป่าน่ะมันน้อยโพดมาเอาอันนี้กูเอาอันนี้มาเลย โอ้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆเหมือนเดิม สักสามนาทีพอค่อยแต่ยาก <laughs> ข้าน ไม่รู้ปุ๊บปี้ ปุ๊บปี้ อย่ามากเขากล้องนี่ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ